ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เบอร์ว่ารักแถบ
แบบว่ารักเธอ
นี่
ขอบคุณมาก
ขิงขิง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เบอร์ว่าหลัก
ปีนี้ครับ
โอเค โอเค
ครับสวัสดีครับ
แสดงว่าคำว่าแถบไม่มีความหมาย
อ่าครับผม
อ้าว
ก็เรื่องใหม่อะครับ ปีหน้าคือความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนั่นเองนะครับผมใช่พี่เติ้ลเป็นผู้กำกับครับ
ครับ อือฮึ
โอ้ ครับ
อ่าใช่เป็นสืบสวนสอบสวนครับผม
ใช่ เป็น comedy rom-com
มูเตเลิฟเบอร์ว่าหลัก
comedy ครับพูดเล่นครับพูดเล่นครับดราม่าโรแมนติกครับเดี๋ยวคนเชื่อจริงครับอ่าแต่ก็ไม่อยากให้มันอยากไม่อยากให้คนดูคิดว่ามันจะเครียดอะไรขนาดนั้นใช่มันก็มีความโรแมนติกด้วย
ก็เป็นแบบ สืบสวนสอบสวนแหละเออเรื่องเรื่องก็คือต้องแบบน่าติดตามอะไรครับใช่มันมันใช่ครับ
ใช่ มันมัน
character ของเรากับฟอนซะหน่อยในเรื่อง
อ่าในเรื่องก็ฟอนรับบทเป็นดรแทนคุณครับผมก็พอดีว่าตำรวจคุณตำรวจก็คือเจนเฮเพื่อนสาวเนี่ยเออเขาไขคดีเนี่ยเขาต้องให้เราเนี่ยมาช่วยตามหามาช่วยไขคดีต้องมาช่วยจับอาชญากรนี่นะครับเพราะว่าเราเป็นนักอาชญาวิทยานี่ใช่ก็เป็นเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ
อ่า อืม
แล้วก็ ชอบความท้าทายชอบคดียากๆครับผมซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะมาจับโจรนั่นเองนะครับ
ก็ถือว่าเป็น character ที่เราก็อยากลองเล่น
อ่าอยากลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่าท้าทายอันนี้คือพูดมันตลกกันนะแต่เล่นเล่นจริงก็คงแบบคงท้าทายแหละครับเออใช่ใช่อ่ะเราบุ๊กเป็นนักข่าวเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขอวิชาจากพี่ๆนะ
ใช่
อ่าเป็นนักข่าว
ต่อเป็นนักข่าวอาชญากรรมนะครับ พอได้ไหมครับมาขอวิชาได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะน่าจะคนละสายกันเนาะ อ่าสายโอเคโอเคอ่ะแต่ก็อาจจะมี
อันนี้อันนี้อันนี้นักข่าวบันเทิง
sense คล้ายๆกันอ่าใช่บุ๊กต้องไป work เหมือนกันครับก็เป็นนักข่าวอาชญากรรมครับผมก็เป็นคู่กับพี่พี่บุญก็คือหมื่นไมล์ใช่ก็มาทำคดีนี่แหละแล้วก็บังเอิญมาเจอกับเอ่อตัวแทนคุณครับผมแล้วก็
อ่า อ่าดรแทนคุณ
เกิดเรื่องซับซ้อนวุ่นวายมากมายก่ายกองทำให้ปวดหมองปวด head กันไปครับ
แต่น่าติดตาม
ใช่ใช่
เรื่องนี้เราต้องทำงานกับพี่เติ้ลด้วย
ใช
ใช่ครับใช่ใช่ก็ครั้งแรก
่
มากมายเหมือนกันนะ
ใช
อืมได้ยินมาเยอะว่า
่
เอ่อมีความเฮ้ยแต่ผมชอบพี่เติ้ลอย่างคือเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นเป็นสายแบบว่า เขาเนี่ยสามารถแบบเอ้ยมีอะไรจะเสนอไหมอะไรเงี้ยเออแบบ
ใช่
พอพี่พี่ต้อง work ด้วยกันก็เอออยากจะแบบมาแชร์ไอเดียกันได้นะก็รู้สึกว่าเออแกแบบเป็นคนที่อ่ะ ทำงานแล้วก็เออเป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกันครับรู้สึกว่าเอองานคือก็เคยเห็นงานแกมาบ้างก็รู้ว่ามีน่าจะมันมากๆใช่
อืม ก็จริงๆตื่นเต้นครับเอาจริงๆตื่นเต้นมากๆเลยครับด้วยด้วยความที่เรารู้ว่าพี่เติ้ลทำผลงานไหนมาบ้างอะครับผมแล้วก็ character พี่เติ้ลเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราก็ไม่ได้แล้วเราจะมาแบบ เราจะมาแบบ เออมามั่วๆทิ้งๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วใช่แบบ ใช่ด้วยด้วยด้วยความละเอียดของพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันต่างจากความ comedy comedy จะปล่อยตัวนิดนึงเพราะไม่งั้นเออสมองมันก็จะแข็งทื่ออะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันมีความเครียดมันมีความจริงจังขึ้นมา step หนึ่งบุ๊คคิดว่ามันต้อง work กับบทเยอะมากๆแล้วก็ work กับตัวบทแล้วก็ตัว character ใช่มากๆครับ
ตัวละคร character
ใช่
แล้วเรื่องนี้นี่แฟนๆจะได้ดูกันเมื่อไหร่
โอ้โฮนี่ผมผมยังไม่แน่ใจไทม์ไลน์เลยครับแต่คิดว่าปีหน้าถ่ายอยู่แล้วแต่ว่าช่วงที่ on เนี่ยไม่ไม่มั่นใจเพราะว่าอย่างปีหน้าเนี่ยผมผมก็ต้องไปถ่าย Scarlet Heart Thailand ซึ่งมันก็มหากาพย์มันเป็น period อีกก็เลยแบบไม่รู้ว่าคิวคิวผมมันจะเป็นยังไงคือตอนนี้ไม่รู้จริงๆครับเพราะว่าเออมันมันอาจจะต้องมีแบบการแชร์คิวกันบ้างหรือเปล่าก็ตอบยากเหมือนกันครับแต่ว่าก็เราจะทำให้ดีที่สุดแหละใช่
ก็ถ้างั้นแบบปีหน้าแบบฟอสอาจจะรับบทหนักนิดนึงเนาะแบบเราอาจจะมีถ่ายหลายวันหน่อย
อืมผมว่าไม่น่าถ่ายหลายวันครับน่าจะถ่ายเป็นเดือนอะเออน่าจะหายหายไปเลยจากจากทุกคน <chuckles>
มีต่างจังหวัดด้วยเนาะเออ
เออใช่ครับใช่ๆเพราะมันเป็น period พอ period มันก็ฟอร์มยักษ์อะไรเออใช่ก็น่าจะต้องแชร์คิวกันมันอยู่ใช่
ถ้างั้นอ่ะมาพูดกันตอนนี้หน่อยซีรีส์ของเรา
ครับผม
อ้าว
สารหัส
อ่าก็เดินทางมาถึง
สายเทวดา
อี พี ห้าแล้วครับผมก็วันอาทิตย์นี้ก็เป็น อี พี หกแล้วครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละก็ตัวพี่อาร์กับพี่อาร์มเขาก็ตกลงปรงใจกันแล้วแหละแต่ว่าเออเขาก็ยังไม่ได้ขอกันเป็นแฟนนะเออแต่ก็แต่ความสัมพันธ์ใครอ่าแต่ความสัมพันธ์เขาก็แบบเกินเลยไปแล้วแหละใช่แต่ก็นี่แหละก็มารอลุ้นกันว่า อี พี ต่อๆไปเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวบุ๊คขอ spoil นิดนึงว่า อี พี ต่อไปก็จะมีสิ่งมากวนใจพี่อาร์คเล็กน้อยใช่
ก็
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น conflict ให้ให้ให้แฟนๆได้ติดตามว่าตัวละครสองตัวนี้จะไปลงเอยกันยังไงครับผมใช่
ก็ใช่แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คืออยากขอบคุณแฟนๆนะครับที่ช่วยกันเอ่อช่วยกันดูช่วยกันปั่นแล้วก็เพราะว่าผมไปเห็นเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งตั้งหลายประเทศเลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับที่ทำงานกันแบบว่าอย่างหนักเลยที่แบบเออพวกเราก็แบบพวกเราแล้วก็นักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยชื่นใจมากๆครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมที่แบบทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันแบบมัน success แหละเออถ้าไม่มีแฟนๆซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่มีความหมายเหมือนกันครับใช่ก็อยากจะขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยใช่ครับ
ก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบคนพูดถึงเยอะอยู่
มัน <tsk> หมู่มวลอะครับมันมันสนุกอะไรเงี้ยเออก็
อืมใช่
ดีใจที่แบบแฟนๆหลายๆคนเปิดใจอะไรครับใช่
ก็อยากให้ดูไปถึง อี พี ยี่สิบสี่เลยนะครับเรามียี่สิบสี่ อี พี นะจ๊ะ
ใช่นี่ห้าเอง
อ้ามเออไม่
เหลือตั้งสิบเก้าเหลือเออใช่
ไม่ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสองนะ
อืมยาวๆยาวๆ
ยี่สิบสี่ อยู่ๆกันไปยาวๆเลยใช่ไหมเพิร์ธนะใช่
ด้วย
<laughs> เฮ้ยสำอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวตีตาย
ก็คือเพราะว่าด้วยอ่ะเราสองคนอ่ะด้วยแบบแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะแบบชมนะในใน X อะไรเงี้ยเนาะที่แบบอ่ะน้องก็จะเท่ไปเลยเป็นพี่อาร์ก็เท่น้องบุ๊กก็จะเป็นน้องอาร์ม
น้องอาร์มน้องอาร์ม
อะไรเงี้ย
เป็นนรอ
เออเราเป็นน้องลูกบุ๊กตัวจริง
เฮ้ยนรอครับน้องน้องรอครับนรอน้องลูกอาร์มไม่เกี่ยวกับบุ๊ก
อาร์มโอเค
เออ
ไม่บอกแบกเนาะ
ไม่บอกแบร์ครับไม่บอกครับแต่ไม่
เรื่องใหม่เรื่องใหม่ก็ยังยังเท่อยู่
นิดนึง
เฮ้ยอย่ารีบเท่แล้วเป็นนักข่าวแล้วเออนักข่าวแบบนักข่าวหนุ่มผู้มาแรง
อ่า วันนี้ดึงตึงเลยคุยกับฟอสฟอสบอกตึงๆเลยเพื่อนเพราะว่า
ตามช่องเรื่องตามช่องเรื่อง
อ่าตามช่องเรื่องอ่า
แต่ก็แบบอ่ะแฟนๆเขาก็ยังแบบเนาะยังติดแบบยังติดภาพเราแบบขายน่ารักไง
อ่าเอ้ยบุ๊กไม่ได้ขายน่ารักนะครับบุ๊กไม่เคยขายน่ารักเลยครับขายอะไรนะครับอ๋อเราขายหล่อครับใช่
เราต้องพูดเองหรือจะให้ฟอสพูดให้ฟอสเราการันตีหน่อยว่าเออเราเขาขายหล่อนะ
เกือบละเกือบละ ไม่บุ๊กบุ๊กบุ๊กไม่ได้ขายหล่อบุ๊กขายเท่
อ่า
เออแต่คนไปตีว่ามันน่ารักไง ใช่จริงๆไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับแต่ก็โอเค ถ้าคนอื่นชอบก็โอเคครับ แต่เดี๋ยวเรื่องต่อไปเจอกันครับอ่า
หมักคนเท่
อ่าจะมีความเท่ขึ้นมานิดนึง
อ่าโอเคอ่ะถ้างั้นให้ฝากนิดหน่อยอ่ะซีรีส์ของเราอ่ะปีหน้าด้วยแล้วก็ฝากสายตาไทยด้วยที่ยังมีถ่าย
ครับผม อ่า
อ่าก็
ครับผม
ฝากด้วยนะครับกับเออ Perfect สิบ Liner นะครับทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ไหนจ๊ะดูสดด้วย
อ่าดูย้อนหลังได้นะครับผมที่ YouTube GMMTV Official นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับผมก็ปีหน้าได้ดูแน่นอนครับมั้งนะครับ แต่ปีหน้าถ่ายแน่นอนครับครับผม
แล้วผมก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนนะครับการตามหาความจริงแล้วก็น่าติดตามเรื่องเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมผมรับรองเลยว่ามิติใหม่ของพวกเราทั้งสองคนแฟนๆทุกคนจะได้เห็นแบบบทบาทที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนรับรองว่าเรื่องนี้ค่อนข้างฉีกบทบทเรื่องนี้สร้างมาเพื่อฆ่าบทตัวก่อนเลยนะครับผมใช่ก็ต้องเล่นให้ถึงครับก็ฝากด้วยนะครับรับรองว่ามันแน่นอนเรื่องนี้พวกเราก็ตั้งตารอแล้วก็ตั้งใจทำงานเต็มที่แน่นอนครับรับรองว่าแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเราจะเต็มที่
จริงๆครับ ครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
กับทุกเรื่องนั่นเองนะครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ ครับ
ขอบคุณครับ